สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TT tarot หกเก้า อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเปิดไพ่นะคะ เล่าเรื่องอีกเช่นเคยนะคะ ยังไม่มีหัวข้อเดี๋ยวจะให้ไพ่นะคะ บอกว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ไพ่จะเล่าเรื่องราวอะไรนะคะ จะเป็นเรื่องราวของใครนะคะ เดี๋ยวขอเปิดดูสามใบนะคะ เกริ่นนำไปนะคะว่าไพ่อยากจะเล่าเรื่องราวอะไรในวันนี้นะคะ หนึ่งดาบ ความชัดเจนนะคะ ความจริงนะ หรือจะเป็นการตัดก็ได้นะคะ โอ้ The Lover The Lover สองเหรียญนะคะ ความชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ การกลับมาของคนรักเก่าในอดีต ต้องบอกว่าเป็นเกี่ยวกับความรักเลยนะคะ เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มนะ ขยายให้ไพ่ขยาย ให้ไพ่เล่าเรื่องขยายว่าจริงไหมนะคะ โอ้ ห้าถ้วย อ๋อ นี่ต้องบอกว่ามีใครคนหนึ่งนะคะ เสียใจกับ The Star คำพูดหรือการกระทำบางอย่างของตัวเองในอดีตนะ ที่อาจจะเคยไปพูดหรือไปทำอะไรที่เป็นการผิดพลาดนะคะ พลาดพลั้งในความสัมพันธ์แล้วทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจนะ แล้วตอนนี้คนคนนี้เหมือนกำลังที่จะเอ่อเยียวยาตัวเองอะเยียวยาตัวเองหรือว่ากำลังอยู่ในช่วงที่แบบทำใจอะรักษาตัวเองนะคะอ่ะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าคนคนนี้เขาเป็นใครนะคะอ่ะเราได้หัวข้อแล้วนะคะ คนคนคนหนึ่งที่เสียใจนะเขาเสียใจกับการกระทำของตัวเองในอดีต หรือคำพูดของตัวเองในอดีต ในตอนนี้นะคะ มาดูกันว่าคนคนนี้นะที่เขามีความเสียใจนะคะ รู้สึกผิดกับคุณเน่ะเขาเป็นใครคะ ขอดูตัวตนเขาหน่อย ราชาเหรียญนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นคง นะ ในเรื่องของการเงินเนี่ย คือเขา เขาอาจจะมีงานหรือมี อะไรบางอย่างที่ สามารถ เลี้ยงดูตัวเองได้นะคะ หรือครอบครัวได้เนี่ย คือมีความมั่นคงอ่ะ หรือจะเป็นในเรื่องของวุฒิภาวะก็ได้นะคะ เป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆ พูดไม่ค่อยเก่ง แสดงออกไม่ค่อยเก่งนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นคนปากหนักนะ ไม่ค่อยพูดเยอะ อ้าว Queen of Cup Queen of Cup ไพ่บุคคลขึ้นมา คนคนนี้ ในครั้งหนึ่ง นะ เคยมีคนที่แบบ เข้ามาแล้วก็มอบความรักให้กับเขาอะ แต่เขาจะไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนจะเป็นฝ่ายที่แบบ คนเข้าหานะ ก็คือคนต้องเข้าหาเขา คนต้องคอยเอาอกเอาใจเขานะคะ โอ้ หนึ่งถ้วย เนี่ย คนคนนี้ไม่ขาดแคลนนะในเรื่องของความรัก <laughs> ต้องบอกเลยว่า ถ้าเขาอยู่เฉยๆอ่ะ ก็มีคนเข้าหาเขาอ่ะนะ เข้ามามอบความรัก เข้ามามอบถ้วยให้ โอ้ สามถ้วย คืออันนี้เป็นเหมือนไพ่เล่าเรื่องเนาะ มันก็จะไม่ได้บอกอะไรชัดเจนเกี่ยวกับตัวตนของคนคนนี้ เอาเป็นว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบนิ่ง ไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกอารมณ์ ในเรื่องของความรัก เออ แต่ว่าเหมือนไพ่เล่าเรื่องมาว่าในอดีตคนคนนี้ อาจจะ พอเวลาอยู่ในความรักความสัมพันธ์น่ะ เขาจะเป็นคนที่แบบ ถูกตาม ถูกเอาอกเอาใจ นะ แล้วก็มักที่จะมีใครหลายๆคนเข้าหาเขาอยู่เรื่อยๆอ่ะนะในความสัมพันธ์คือไม่ง้อใครนะคะ คนคนนี้ The Hangman The Hangman อืม เป็นคนที่แบบจะพูดว่ายังไงเดี๋ยวนิ่งมาก นิ่งมาก ถ้าใครที่ไปอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาอ่ะ ต้องเป็นฝ่ายที่เอาอกเอาใจ โอ้เจ็บปวดนะคะ เจ็บปวดนะ กับคนนี้นะ ถ้าหากว่าไปอยู่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คือเขาจะไม่เอาใจใคร จะไม่พูดอะไรเยอะ คือคนคนนี้จะสนใจแต่เรื่องงานนะ ความรักจะมาเป็นเรื่องรองนะ แต่ถามว่าเขาขาดแคลนไหม ก็ไม่นะคะ เออ แล้วอย่างไรนะคะ เดี๋ยวมาดู ไพ่จะเล่าอะไรอีก กับคุณนะเป็นอย่างไรนะคะ ทำไมมีส่วนเกี่ยวข้องอะไร The Hermit ตอนนี้มีการนิ่งเงียบกันไปแล้วนะในความสัมพันธ์ บางคนอาจจะเงียบกันไปนานแล้วนะ เด็กถือดาบ เด็กถือดาบ มีการสอดส่องมองดูกันนะคะ โอ้ ควีนถือดาบ เหมือนตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้สนใจคนคนนี้แล้ว หรือลืมไปแล้วก็ได้ว่าคนคนนี้เป็นใครนะคะ อืม นี่ห้าถ้วยเนี่ย คุณเคยเสียใจกับคนคนนี้หรือเปล่าคะ เก้าไม้นะ มีการปิดกั้นกัน มีการบล็อกการสื่อสารกันเกิดขึ้นนะ และใต้สำรับเป็นหกถ้วยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไงดีอะ เหมือนคือคนคนนี้ต้องบอกว่าชีวิตของเขาอะ ไม่ได้ จะพูดว่ายังไงดี อาจจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยจริงจังกับใครเนาะในในความรัก หรือไม่ค่อยที่จะแบบสนใจคนที่อยู่ในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ เออ บางทีตอนนี้ในชีวิตของเขาก็อาจจะมีคนที่ลายล้อมหรือเข้ามามอบความรักให้เขาอยู่นะ แต่ก็ไม่รู้ทำไมนะคะ ว่าอยู่ดีๆนะคนนี้อ่ะ เกิดมาคิดถึงใครคนหนึ่งในอดีต เออ ใครคนหนึ่งในอดีตที่อาจจะเคยดีกับเขามากๆนะ เคยมีแต่ให้เขาตลอด คอยเป็นห่วงเป็นใยให้ความรักที่ จริงใจกับเขานะ แต่ว่า ตอนนี้มันไม่มีอีกแล้วอะ มันไม่มีอีกแล้วอะ คนคนนั้นหายไปแล้ว และ เหมือนว่าเขา อาจจะไปเจอกับความรักความสัมพันธ์ หรืออาจจะมีใครเข้ามาในชีวิตของเขาแหละ แต่มันไม่เหมือนคุณน่ะ อยู่ดีคนคนนี้ก็คิดถึงคนคนหนึ่งในอดีตนะคะ คิดถึงคนคนหนึ่งในอดีตที่ เคยดีกับเขามากๆอ่ะ ไม่มีใครที่จะสามารถสู้คนคนนั้นได้อ่ะ ในอดีตอ่ะ เออ เพราะอะไรอ่ะ ตอนนี้มีการสืบการส่องเนี่ย ไพ่ The Hermit กับไพ่เด็กถือดาบ มีการสืบการส่องมองดู โอ้ บางคนนี่ไม่ใช่แค่คนเดียวนะ คนที่คิดถึงคุณ คนที่รู้สึกเสียใจกับ กับคุณเนี่ย นะเนี่ย ถ้าใครที่แบบ เออ ความสัมพันธ์มีปัญหาหรือมีการ ตั้งกำแพงนิ่งเงียบกันอยู่ในตอนนี้นะคะ หรือบางคนก็พูดคุยแหละ แต่อาจจะปิดกั้น เรื่องของความรู้สึกไปนะคะ คุณหันกลับมาอยู่กับตัวเอง มาดูแลตัวเอง มาปกป้องความรู้สึกของตัวเองแล้ว กลับมี ใครหลายๆคนน่ะ คือต้องบอกว่าอ่ะสองคนขึ้นไปแล้วกันนะ ที่รู้สึก ผิดกับคุณน่ะนะคะ ต้องบอกว่าแรนดอมเนี้ยมันมีคนเก่าๆในชีวิตของคุณ รู้สึกผิดกับคุณ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกันว่าทำไมอยู่ดีๆ เขาถึงคิด คิดถึง เดี๋ยวขอเก็บเลยแล้วกันนะ จะได้ครบๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าพี่ไพ่เนี่ยอยากจะเล่าเรื่อง นี้เพราะอะไรนะคะ คือเหมือนเป็นการเล่าสตอรี่ว่าการกระทำของคุณในอดีตที่คุณอาจจะเคยไปอยู่ในความรักความสัมพันธ์กับใครใดๆก็ตามอ่ะ คุณทุ่มเทคุณเป็นฝ่ายให้เขาให้ความปรารถนาดีไม่ว่าคนนั้นเขาจะเข้ามา เป็นยังไงเป็นคนยังไงก็ตามนะคะตอนนี้เหมือนจะส่งผลกระทบให้กับคนเหล่านั้นแล้วว่า ได้กลับมาย้อนคิดแล้วว่าคุณคือคนที่ เขาเหล่านั้นน่ะอาจจะพลาดโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์ เออแล้วก็กลับมาระลึกนึกถึงคุณในตอนนี้นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าเพราะอะไรนะคะที่ทำให้เขาเหล่านั้นคิดถึงคุณ ในตอนนี้นะคะ อืมเจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญ ผลผลิต มันก็คือผลของคุณผลของการกระทำของคุณที่ คือเมื่อก่อนอ่ะคนเหล่านั้นอาจจะไม่เคยมองเห็นเนาะ ไม่เคยมองเห็นว่าเออ สิ่งที่คุณทำอ่ะ มันเป็นยังไงไม่หรือจะพูดง่ายๆก็คือไม่เคยโฟกัสนั่นเอง ไม่เคยโฟกัสไม่เคยมองดูว่า อะไรคือ ความรักที่จริงๆนะคะ อ้าวคิงดาบคิงดาบ ตอนนี้เหมือนคุณเข้มแข็งขึ้นน่ะ ต้องพูดว่ายังไงดีเหมือนคุณ เหมือนคุณลุกขึ้นมาสู้หรือมีการกระทำอะไรบางอย่างที่เป็นการ เรียกร้องสิทธิของตัวเองหรือ หรือคุณได้แสดงให้พวกเขาเหล่านั้นเห็นว่า แท้ที่จริงแล้วคุณคือของจริงคุณคือของแท้นะคะอะไรประมาณนี้เนาะ คิงคือดาบอะ นี่ The Magician โอ้ ทำไมเขาถึงกลับมานึกถึงคุณนะคะคนในอดีตของคุณไม่ว่าจะคนหนึ่งคนสองคนสามก็ตามนะ ต้องบอกเลยว่าเพราะว่าตอนนี้เหมือน คุณเติบโตแล้วก็เปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองไป เหนือมากเหนือความคาดหมายของพวกเขานะเหนือความคาดหมายของพวกเขาเหล่านั้นคือรู้สึกได้ถึงว่าบางคนเนี่ยในอดีต ในอดีตนะนะคะ คน เหล่านั้นอาจจะเคยมองคุณ เคยเมินคุณ นะเคยดูถูกคุณไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลังเขาอาจจะเคยแบบ บอกว่าคุณเนี่ย น่าจะไปได้ไม่ถึงไหนหรอกอะไรแบบนี้นะคะ เออพัฒนาตัวเองไปไม่รอดหรอกคนอย่างคุณน่ะ ไม่จริงหรอกเออไปเลิกจากพวกเขาไปหรือไม่ได้คบกับพวกเขาก็คงจะไปหาดีไม่ได้อะไรแบบนี้เนาะ เออพอมาดูคุณในตอนนี้คุณกลายเป็นคนละคนไปเลยอะ เห็นไหมอู้สิบดาบนี่คิดถึงตัวเองในอดีตเห็นไหมคนเหล่านี้อาจจะเป็นคนที่ หนึ่งเคยแทงข้างหลังคุณนะเคยโกหกหลอกลวงทรยศคุณ เคยทำอะไรที่ไม่ดีหรือแม้แต่คำพูดที่ไม่ดีอ่ะไม่จริงอ่ะ ไม่จริงใจกับคุณอ่ะเอาง่ายๆนะคะ บางคนคุณเดือดร้อน เขาก็ไม่เห็นอกเห็นใจ ไม่ช่วยเหลือนะคะ แต่ก็ยังซ้ำเติมอีก The Death โอ้ พลังงาน อืม พลังงาน ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะดู แปลกๆนิดนึงนะ ถามว่าทำไมอยู่ดีๆพวกเขาเหล่านี้ถึงได้กลับมาคิดถึงคุณ เพราะว่า เหมือนกรรมอ่ะ เหมือน เหมือนวิบากกรรมที่เขาเคยทำกับคุณอ่ะ มันได้ไปสะท้อนย้อนกลับให้เขาเหล่านี้ได้เห็นในตอนนี้ ไม่ว่าในอดีตเขาเคยทำอะไรกับคุณ เขาเจออย่างนั้นเลย เขาเจออย่างนั้น เจอในสิ่งที่เขาทำกับคุณน่ะ เคยไปหลอกลวงคุณยังไง เคยพูดจาโกหก เอ่อ ไม่จริงยังไง ตอนนี้เหมือนเขาได้เห็นแล้วว่า สิ่งที่พวกเขาทำมันผิดจริงๆ กับคุณในอดีต เมื่อก่อนคนเหล่านี้อาจจะไม่ยอมรับนะ เขาอาจจะไม่ยอมรับว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณมันผิด คุณนั่นแหละที่เป็นคนผิด เออ มันสมควรแล้ว คือมันมีความรู้สึกว่ามันมี มันมีหนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ ที่เขาแบบ ที่เขารู้สึกว่า หรืออาจจะมีคำพูดด้วยก็ได้ ว่า สมควรแล้วที่คุณต้องเจออย่างนี้ อืม เพราะคน คนคุณน่ะ คือเหมือนมองคุณในแง่ร้ายมาก มองคุณในแง่ร้าย มองคุณไม่ดี มองคุณว่า มองคุณว่าแย่ไปเลยอ่ะ คือก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไร แต่ที่แน่ๆคือเขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณในอดีตอ่ะ เป็นเรื่องแย่ๆอ่ะ คุณควรที่จะได้รับ แต่ณตอนนี้ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่ เพราะว่ายิ่งคุณออกมาห่างไกลจากเขา ชีวิตของคุณกลับเจริญขึ้น กลับดีขึ้น และถามว่าใครกันที่ เอ่อ แย่ คือพวกเขาเหล่านั้นแหละ พวกเขาเหล่านั้นแหละ แย่ แล้วกลับกลายเป็นมาคิดว่าทำไมชีวิตของของคุณเนี่ยถึงดีขึ้นทั้งๆที่ สิ่งที่ในในอดีตอะ คุณก็ไม่น่าจะเป็นคนอย่างนี้ คุณก็ไม่น่าจะจะดูเป็นอย่างนี้เลย เออ ตอนนั้นคุณก็แบบ เหมือนไม่มีอะไรหรือเหมือนด้อยกว่าเขาด้วยซ้ำ อันนี้ต้องบอกเลยนะว่าอาจจะไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะเป็นแค่คนรัก เออ บางคนอาจจะเป็น ญาติ เป็นเพื่อน เป็น ใครที่คุณอาจจะเคยสนิทด้วยในอดีตอะ ที่เขาอาจจะแบบ มาหวังผลประโยชน์กับคุณแล้วไม่ได้อะนะคะ นั่นแหละ ตอนนี้มามองเห็นชีวิตของคุณ แล้วมันทำให้พวกเขาเหล่านั้นแบบ คือมันไม่ใช่ว่ามองเห็นชีวิตของคุณหรอก บางคนคุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรของคุณ ไม่ได้ทำงานที่แบบว่าออกสื่อ แต่บางคนก็ออกสื่อจริงๆ แต่ปัจจุบันเนี้ยชีวิตของคุณแน่นอนว่ามันต้องดีกว่าแต่ก่อนแน่ๆนะคะ ดีแล้วคุณน่ะเหมือนเหมือนได้แสดงความเป็นตัวเองจริงๆ แล้วพัฒนาขึ้นแบบ มันเหนือกว่าที่เขาคาดหมาย มันเลยทำให้ คนเหล่านี้ ต้องกลับมามองตัวเองใหม่ว่าสิ่งที่ตัวเองทำในอดีตมันถูกแล้วเหรอ นะ มันถูกแล้วเหรอ มา เดี๋ยวเราจะมาขยายเพิ่มนะคะ อันนี้ดูได้ทุกความสัมพันธ์นะ ไม่ไม่เจาะจงว่าจะต้องเป็นความรักนะคะ แน่นอนความรักเนี่ย ถ้าหากว่าคนรักของคุณคนคนนั้นเนี่ย เป็นคนที่เคยแบบ คิดแต่จะเอาผลประโยชน์จากคุณ คือคิดแต่จะให้คุณแบบช่วยเหลือหรือพึ่งพาคุณมาโดยตลอด แล้วคุณก็เคยยอมเขามาโดยตลอด โดยที่คุณไม่ได้ปิดปากอะไร แต่พอจบเลิกกันไป เขาเหล่านั้นก็อาจจะมีความคิดหรือหรือคิดไม่ได้อะค่ะ หรือคิดไม่ได้ว่าอ๋อสิ่งที่เขาทำมันเป็นยังไง เหมือนตอนนี้ได้กลับมาคิดแหละ เดี๋ยวเราจะขยายนะคะ รู้สึกว่าไพ่อยากจะเล่าเรื่องอะไร นี่ The World คุณไปไกลจากเขามากนะ แต่ถามว่าคุณยังใจดีอยู่ไหม คุณก็ยังใจดี คุณก็ยังเป็นคนเดิม โอ้ บางคนนี่ คุณอาจจะเคยเจอกับคนที่เขาอะรู้สึกว่าคุณไม่จริงใจ <laughs> คือเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นยังไง มองว่าอุ้ยสิ่งที่คุณทำอะเสแสร้ง แกล้ง ไม่จริง นะ โอ้ เดี๋ยวก็แสดงออกมา อะไรแบบนี้นะคะ วันนี้แม่หมออาจจะดูแบบพูดเยอะนิดนึงนะ นะ <laughs> อาจจะดูแบบจริงจังนิดนึง เสแสร้ง เขาคิดว่าคุณเสแสร้ง แกล้งดีกับเขา แกล้งเอาอกเอาใจ แกล้ง ถนอม แกล้งทำเป็นพูดดี แกล้งทำเป็นทำดี เพื่อที่จะบางคนเนาะ ถ้าหากว่า เออ เขาไม่ได้เข้ามาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์จากคุณน่ะ แต่เขาคนนั้นน่ะอาจจะมีมากกว่าคุณอยู่แล้ว แล้วการที่คุณไป เอ่อ จริงใจกับเขา ทำโน่นทำนี่ให้เขาอ่ะ เขาคิดว่าคุณเนี่ยหวังผลประโยชน์กับเขาหรือเปล่า แบบนี้นะคะ แบบนี้ด้วย ตอนนี้เห็นไหม คุณกลับมารักตัวเองแล้ว รู้คุณค่าของตัวเองเนี่ย บางคนเนี่ยชีวิตดีมีความสุขมาก แฮปปี้มากในตอนนี้ แต่ถามว่าพวกเขาเหล่านั้นเจออะไรนะคะ ธุรกิจการงาน ตอนนี้แย่ค่ะ แย่ แย่มาก นะ ถ้าเป็นเรื่องความรักก็ไปเจอความรักที่ไม่ดี ไปเจอ คนที่ทำกับเขาเหมือนที่เขาทำกับคุณอะ แต่เขาจะเจอหนักกว่าคุณ เพราะว่ามันอาจจะตรงๆเลยก็ได้เนี่ย คนคนนี้รู้สึกเจ็บจังๆเลยว่า คือเหมือนตอนนี้คิดได้มันเป็นพลังงานของการคิดได้การสำนึกผิดอะค่ะทุกคน โอ้ไพ่เจ็ดถ้วยนี่มาอีกแล้วเห็นไหมเห็นไหมมันมันอยู่มันเป็นความคิดเนาะคิดเรื่องของคุณในที่ผ่านมาว่าเออ คุณเคยทำอะไรให้มันอาจจะดูเป็นเชิงเปรียบเทียบว่าที่ผ่านมาเขาเคยเจอกับคนแบบไหน เจอกับใครที่เข้ามาหาเขาในรูปแบบไหน ในนั้นไม่มีใครเหมือนคุณเลยสักคน ไม่มีใครที่เหมือนคุณแล้วตอนนี้รู้สึกว่า มามองดูชีวิตของคุณกับสิ่งที่เขาอาจจะเคยพูดใส่คุณเนาะ ในตอนนี้มันกลับ กลับกันน่ะกับตาลปัตรกับไม่ได้เป็นที่เขาคิด แล้วยังไงต่อนะคะไพ่เล่าเรื่องแล้วยังไงต่อ แล้วคนคนนี้ณตอนนี้เวลานี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ แล้วเขาจะยังไงกับคุณ อืมหกดาบนะคะหกดาบ โอ้ The Emperor เขาไม่สามารถเข้าใกล้คุณได้นะ หกดาบเพราะว่า เขารู้สึกว่าคุณ อยู่สูงจนเขาไม่สามารถอาจเอื้อมเข้ามาได้อะ เนี่ย แล้วได้แต่มอง โอ้หนึ่งถ้วยขึ้นมาบอกเลยนะว่าคุณเป็นคนที่ ของแท้นะคะของแท้ <laughs> หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยออกมาอีกแล้วแล้วก็ The Hangman ออกมาอีกแล้ว โอ้เจ็ดไม้ ถามว่าเขาจะเข้ามาบอกหรือว่ามาพูดมาคุยอะไรกับคุณตรงๆไหมถึง เอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตไม่ค่ะ ก็ยังไม่กล้าที่จะเข้ามาพูดคุยอะไรกับคุณ ได้แต่มองชีวิตของคุณก้าวไปข้างหน้าแล้วก็ เขาก็ใช้ชีวิตของเขาไป นะ เจ็ดไม้ความดื้อรั้นน่ะมันรู้สึกเหมือนเป็นคนที่ดื้อดื้อเนาะ พอคุณแบบ พอเจอกับคนที่เขา จริงใจด้วยจริงๆมอบความรักมอบความปรารถนาดีให้จริงๆ ไม่ฟังหัวรั้นนะอยากที่จะไปเจอ เองกับตัวเองนะคะแล้วตอนนี้เหมือนเขาได้เจอแล้วได้รู้สึกแล้ว แล้วก็กลับมามองดูชีวิตของคุณเนี่ยเห็นไหมเจ็ดดาบเนี่ย ไม่ทำอะไรได้แต่แอบ ได้แต่แอบมอง แอบมองดูชีวิตของคุณ ไปข้างหน้านะคะ อืมทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นะคะ โอ้แรนดอมนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวจะต้องทำหัวข้อนี้ละ คนที่เคยสบประมาทคุณ คนที่เคย มองคุณในแง่ร้ายหรือว่าคุณเป็นในแง่ร้ายต่างๆตอนนี้ รู้สึกสำนึกได้นะ สำนึกได้แล้วก็กระจ่างแจ้งในใจและกับสิ่งที่คุณเป็น เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ Oracle นะคะ จะบอกอะไร ให้คุณเพิ่ม มีคนสำนึกผิดนะ เพิ่งจะมาคิดได้ตอนที่สายไปแล้ว ในวันที่คุณนั้นไม่ได้ เอ่อ อยู่เคียงข้างเขาเหล่านั้น หรือคอย คอย support คอยช่วยเหลืออะไรอะ อืม กรงขัง ถ้าหากว่าเมื่อก่อนนะ คุณอาจจะเคยแบบติดอยู่ในวังวน ความคิดหรือกรงขังความคิดอะไรบางอย่าง ที่คุณอาจจะรู้สึกว่า ที่ผ่านมาเราไม่ดีอะไร เราทำอะไรผิดไปหรอ สิ่งที่เรา ทำเนี่ย ทำไมมันถึง เขาถึงไม่เห็นค่า เขาถึงแบบ เนี่ยคุณหลุดออกมาแล้ว แล้วตอนเนี้ยคนเหล่านี้ก็เป็นเหมือนคุณในอดีตนั่นแหละ ต้องมานั่งสำนึก ผิดคิดได้นะคะ เงินที่ไม่คาดคิดที่บางคนน่ะ คุณ คุณใช้ชีวิตตอนนี้ได้แบบ หรูหรานะคะ อยู่หรู คือคุณไม่ต้องทำงานเยอะ คุณไม่ต้องทำงานหนักเหมือนในอดีตแล้ว หรือว่าตอนที่อยู่กับเขาเหล่านั้น คุณไม่ต้องทำอะไร คุณก็มีเงินใช้นะคะ เออ มีคนมารักมาชอบคุณ เนี่ย มี บางคนเนี่ยก็อาจจะพบเจอกับ ความรักที่ดี คนรักที่ดีด้วยนะคะ ในตอนนี้นะ ชีวิตดีดี เออ การเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วอะ คุณไม่ใช่คนที่เขาเคยรู้จักคุณในอดีต ต้องพูดว่าอย่างนี้ คุณเปลี่ยนไปมากนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่ Oracle จะบอกอะไรคุณอีกค่ะ กิจกรรม บางคนก็ได้มีเวลาท่องเที่ยวนะ โอ้ บางคนก็ เติบโตขึ้นมา มีเกียรติ นะ มีอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ จากคนในอดีตที่อาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรเลยนะคะ ดูเหมือนจะไม่ ไม่ได้แบบประสบความสำเร็จในชีวิตหรือ ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะ ตอนนี้คุณอยู่ในจุดที่เขาเหล่านั้นไม่สามารถเข้าใกล้คุณได้อะ ของขวัญ อืม โอ้ ผู้หญิงนะ มีความเป็นผู้นำเนี่ย ผู้หญิงที่ดีเนี่ย คือเอาจริงๆนะ คุณน่ะ คือของดีของแท้ที่ <laughs> หาไม่ได้นะ หาไม่ได้ โอ้ ใต้สำหรับเป็นสุภาพบุรุษที่ดี สุภาพบุรุษที่ดี เอ๊ะ อันนี้ไพ่ Oracle อยากจะสื่อสารบอกอะไร เขา อาจจะอยากจะบอกว่าคุณเนี่ยจะ จะ จะได้เจอกับคู่คนที่ใช่ของคุณแล้วนะ ถ้าใครที่ตอนนี้เป็นคนโสด ใช้ชีวิตอยู่แบบโสดๆนะคะ เหมือนคุณจะได้เจอกับคู่ที่แบบศีลเสมอกัน คนที่ใช่อ่ะ เออ แต่ถ้าใครที่มีคนรักอยู่แล้วก็ชีวิตดีอยู่แล้วในตอนนี้คนคนนี้ก็คือคนที่เหมาะสมกับคุณ คือคนที่แบบโชคดีอ่ะ คือคนคนนี้เขารู้สึกว่าอิจฉา คนคนนี้เขารู้สึกว่าเออ คนคนนี้โชคดีมากเลยอะที่มีคุณอยู่ในชีวิตนะ เนี่ยแหละก็คือสิ่งที่แบบไพ่อาจจะสื่อออกมาว่ามันก็จะเชิงเป็นแบบเหมือนพลังงานที่แบบมวลพลังงานที่อาจจะเยอะ แล้วอาจจะอยากบอกให้คุณรู้ก็ได้ว่า เนี่ย สิ่งที่คุณทำในอดีตอะคุณทำดีกับใคร คุณเคยรักใคร แล้วเคยให้ใครไป ให้ใจนะคะ ให้ของหรือว่าช่วยเหลือใครไปในอดีต ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะ แล้วคุณอาจจะถูก ถูกเขาเหล่านั้นเมิน หรือไม่เห็นคุณค่า หรือทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าต่างๆนานา หรือเสีย เสียใจนะ หรือเจ็บปวดนะ เสีย เสียทั้งเงิน เสียทั้งใจ ใดๆก็ตาม ตอนนี้เขาเหล่านั้นได้รับ ได้รับเคราะห์ หรือได้รับสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณในอดีต แล้วนะ เออ เนี่ย เหมือนไพ่อะอยากจะมาบอกตรงนี้ว่า ตอนนี้ใครก็ตามที่เคยเอารัดเอาเปรียบคุณในอดีต ย้อนกลับสำนึกผิดคิดได้ ว่าคิดได้ถึงตัวเองอะในอดีตว่าพลาดมากที่ตอนนั้นไม่ ไม่รักษาคุณไว้ ไม่ยอมที่จะทำดีกับคุณเลยนะคะ เออ ตอนนี้ก็ได้แค่มองคุณ แอบส่องคุณนะ ต้องบอกว่าทุกคนนะ ในอดีตอะตอนเนี้ยนะคะ มันอาจจะเป็นดวงของคุณช่วงนี้ก็ได้ที่แบบมันโดดเด่นและแรงมาก แรงมากนะ มันอาจจะเป็นพลังงานสะท้อนบางอย่างไปถึงคนที่เคยทำไม่ดีกับคุณแล้วเขาเหล่านั้นอาจจะได้รับวิบากกรรม หรือได้รับเคราะห์กรรมบางอย่างนะ ที่เขาเคยทำให้คุณในอดีต แล้วมันทำให้เขาได้ย้อนกลับมาคิดถึงคุณ มาดูชีวิตของคุณแล้วรู้ว่าคุณน่ะ ชีวิตของคุณมันเติบโตก้าวหน้าไปไกลมากๆ นั่นแหละนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ